โอ้โอคิมล็อกสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ <laughs> คิมล็อกนะครับ
มาเล่นแทนโอจีซัง
วันนี้เรามาเล่นแทนโอจีซังนะครับ
โอจีซังให้คิมล็อกเล่นนะครับมาแต่จะเล่นตัวของคิมล็อกครับ
อ่า มาดูกันนะครับ
เพราะว่าจะให้คิมล็อกแบกครับ
มาดูกันครับว่าใครจะโหดกว่ากัน เริ่มเลยนะครับ เรือของโอจิ
แล้ว
เอา
นะ รอรอรอแม่รอไปเลย
เอาละครับ เข้าเกมแล้วนะครับ อืม เราจะซื้อปืน เอ็ม ห้าร้อย นะครับ ปืนดีที่น่าใช้
อืม
ปืนใช้ที่น่าด
เอี๊
อืมเบื่อมากเลยครับวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ เอาละครับ วิอะไรเนี่ย โอ้อ้า โอ้เลือดลด เฮ้ยคนครับคน เฮ้ยนั่น ผมเจอคนครับ เฮ้ย คน โอ้ผม โอ้ คุณนายครับ ขอบใจมากๆครับ มากๆครับ ช่วย
คิมคิมล็อกไปครับ
นะครับผมพัญญาคน ชนะเราเหรอครับ
ยอดมากเลยครับ
มันช่างง่ายได้ซะเหลือเกินครับ
คิมล็อกจะเล่นปืนไหนครับ
เราจะใช้ เอ็ก เอ็ม แปด ครับ
โอเคครับ
โอ้พี่ทาโร่ก็ใช้ เอ็ก เอ็ม แปด นี่นะ พี่โอยูซัง
ครับครับปืนชอบ
พี่โอพีซังก็ใช้เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ว้าวมาดูกันนะครับ
ไปเลยครับผม
เอาไปยังไงล่ะครับมันยังไม่เปิดวงให้ครับอ๋อ
<laughs> ครับผม
อ๋อมาเร็วจังเลยครับ
วิ่งร้อยเมตร
ร้อยเมตรใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรซะด้วยซ้ำ โอ้ ครับล้ม สวย โอ้ยเพื่อนล้ม
โอจีซังกำลังจะไปชุบ
สายแบกครับสายแบกว้าย แตกจะแตก มีคนครับมีคน โอ้ที่ฟังระวัง
ล้มนะครับโอจีซังล้มนะครับ
โอ้โห เอาเพื่อน
ไอที่ฟังยิงตายแล้วครับ
โอเคครับผมล้มครับ
ล้มแล้วครับ
อ้าวแตกแล้วครับ
กำลังจะไปชุบครับ
เขาอยู่นั่นครับระวังครับระวัง
มันอยู่ตรงไหนครับ
นั่นไงครับ
โอ้โห
ด้านหลังครับ
ย่อยยับเลยครับขอโทษด้วยครับ
ยับย่อยครับยับย่อย
ยับย่อยครับ ลืมไปครับ
ยับย่อย เราก็จะซื้อ
อืมเมื่อกี้
ยุคทองนะครับ อื
ซองเลยเหรอครับ
มยุคทองชองอะไรก็ไม่รู้ครับชชชองอะไรก็ไม่รู้
ซองอะไรครับซองผ้าป่าหรือเปล่าครับ
ช ชองเล็กครับชองเล็ก
โอเค ว่าซองผ้าป่า ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบไปไหนครับ
อืมไม่รีบหรอกครับ
เราจะซุ่มเหมือนตรงนี้เลยนะครับ
ยังไม่เดือดครับยังไม่เดือดแต่ผมจะเริ่มเดือดแล้วครับ
เดือดแล้วครับเป็นน้ำร้อนนะครับมันอยู่ประตูฝั่งนู้นครับ
อืม ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยววิ่งอ้อมไปครับ มันน่าจะไม่รู้นะว่า ผมอ้อมไป อือ สายจุหดเกินอุ้ย โอ้ โหหรือเปล่าเนี่ย
เข้าไปในบ้านเลยครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยว ผมจะ
คีมล็อกอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับผม กำลังจัด ผมก็ล้มครับ
รู้เหมือนกันครับ
อ๋อแตกเลยครับไม่มีใครช่วยครับ
ต้องรอพี่พิมมี่ครับ
พี่พิมมี่พี่พิมมี่ อ๋อพี่พิมมี่มาช่วยผมด้วยพี่พิมมี่ ไม่รอดไม่รอด
ไอจี้สั่ง damage น้อยกว่าเพื่อนเลยครับ
เธอ เล่นกี่ตาครับวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เอาน่าจะสองนะครับครับ อ๋อเพื่อนเพื่อนโปหรือเปล่าอ่ะทำไมกระโดดสูงจัง ระวังหลังครับโอ้โหพูดยังไม่ได้ทำ อือหือเต้นเต้น ทีมเขาเยาะเย้ยครับเอายังไงดีครับ อืมทีมเขาคิดเต้นนะครับ ได้
ไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ อืม ตังหมดครับ
จะเอาอะไรครับ
ขอกรอบหน่อยครับ พี พี แซด
ไม่มีตังค์ครับ
ช่วยเยี่ยวครับ อย่างนี้ก็แพ้สิครับไม่ได้นะเราต้องชนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ
ใจเย็นๆครับ
ใจเย็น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  ใจผม ใจผมเย็นอยู่ครับผมยังไม่เดือดผมไม่ใช่น้ำร้อนครับ
ครับ
สวยพี่สวยครับ
ทีมเรายังเหลือครบครับ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ใช่ครับ
เข้าด้านหลังครับ
นะครับยังไม่แตกครับ แต่เขาจะแตก ล้ม
โดนยิงแทนครับ
ว้าว
ทีมนั้นเหลือกี่คนโอ้
ก็ชนะแล้วครับ
โอเคครับ สุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดมากครับ ทีมเราต้องสุดยอดเป็นธรรมดาครับ อืม ไอเซกาลาปือี
ได้ครับ
วิ่งเลยเหรอครับ
วิ่งไปตรงกลาง
แตกไหมครับเนี่ย
ไม่มีแตกครับ
แต่มียับครับ
ระเบิดครับระวังระเบิดครับ
อุ้ย ระเบิดใครครับ
ระเบิดโอจีสั่งครับ
อ่าระเบิด
ระวังเข้ามาด้านซ้ายด้วยนะครับ
อ้าว ระเบิดพี พี แซด ไม่ใช่เหรอครับ อืมไม่ใช่
เข้ามาแล้วครับหนึ่งตัว
แล้วครับล้มหนึ่งครับ เพื่อนครับ
สวยมาก
ล้มล้ม ไอ้ยาตั้งไม่ได้
โอจีสั่งล้มแล้วครับกำลังไปชุบครั้บ
โอ โอ้ดีมากเลยครับ
โอจีสั่ง
คุณ
จริงครับ
คุณ
อ๋อ
คนเลยระเบิด
เขาอยู่ข้างบนเหรอครับ
ใช่ครับใช่ แต่ตอนนี้ผมไม่ไหว
โดนลูกซองข้างหลัง ข้างในครับระวังกินแล้วครับเห็นแล้วครับ
อยู่ไหน หนึ่งครับ
เพื่อน
อืม
ขึ้นมาครับ
สิครับชุบสิครับรออะไรครับโอ้
ครับโอ้โหวิ่งไวมากเลย
ทันไหม
ของผมสีฟ้าโอ้โห ขอปั๊มเลือดก่อนนะครับ
ผมก็เหมือนกันครับจะตายแล้วครับ
ฝั่งนั้นเหลืออีกกี่ตัวครับ
ไม่รู้สิครับแต่ที่รู้น่าจะอยู่ด้านบน บนก็มีครับหนึ่ง
บนขวามือเหรอ
ใช่ครับ อุ้ย เฮ้ยเพื่อนเราลุกเอาสวย เสร็จ เสร็จป๋าสิอ้าวเดี๋ยวครับจะพึ่งครับ
อ้าวล้มเหมือนกันครับ ยิงครับตายครับโอ้โหตายแล้วครับ
โอ้โหเพื่อนครับ
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งไม่ใช่หรอครับ อ๋อ อย่างนี้ครับ อย่าทำแบบนี้ โอ้โห ย่อยจับแล้วครับจับย่อยด้วยครับ โอ้โหทีมเขาโหด แพ้ไม่ได้นะครับตานี้เราห้ามแพ้ครับ อืมอ้าวตานี้เดี๋ยวผมโชว์เลยครับตาเต็บโหดๆที่ผมได้ร่ำเรียนมาจากโอจี้ซังครับ
โอเคครับ
เอาละครับจะเปิดสเต็ป ที่ไว้
Step by step
ส เต็ป
step by เนี่ย
สเต็ปสเต็ปที่จะล้มคนแรกเลยครับ ใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> สเต็ปนี้ต้องเอาชนะพวกเขา ได้หรือไม่ ไปติดตามชม ตอนต่อไปแฮ่ไม่ใช่ครับ พี่ทาโร่ ทำไมเน็ตละเก้าเก้าเก้าบวกอ่ะ พี่ทาโร่ก็เหมือนกันอ๋อไม่เก้าเก้าเก้าบวกอ่ะ มาแล้ว ฉันก็เลยคือ คือ ตอนนี้ Wi-Fi เก้าเก้าเก้าบวกครับ ล้มหรือยัง เขาล้มยังครับ
นี่ครับ
เหมือนกันเลยครับ
มาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ
โอ้โห
ล้มแล้วครับ
โอ้โห ครับครับครับ ซ้ำ ย่าชุบหน่อยครับเฮ้ยระวังครับ ชุบครับ
อื้อหือ
อือหือเต็มเต็มหน้าโอ้
โอ้โหยังชนะครับรอดไปได้ครับผม
ชนะเฉยเลยครับ
รอดจริงๆครับผม
สุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้ เหมือนกับว่าพี่ทาโร่จะชื่อ เอ เค กับซองควงนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อและทำไมผมซื้อซองควงมาเยอะจัง นี่ครับสายเปย์ครับสายเปย์
เปย์ใครครับ
เปย์ผมครับ
เปย์ตัวเอง เราต้องเอาระเบิดไปโยนก่อนนะครับ
ใช่ ตอนนี้ผมมีไอวอลอยู่สามสิบลูกเฮ้ยไม่ใช่สามลูกสิลบศูนย์ดิ ตอนนี้ ผมจะเห็นคนแล้วครับ เห็นแล้วครับอยู่ข้างหน้าผมครับตอนนี้ผมกำลังวิ่งเข้าไปชาร์จเขาแล้วครับ ตอนนี้เขาลบผมอะ เอาไม่ใช่อันนี้เพื่อน นี่นะนี่นะ ผมไม่ผม ตอนนี้ผม เริ่มเรียนแล้วครับผมเขาจะอยู่บนฟ้า
มีฝั่งนี้ครับ
เพิ่งยิงครับจะเพิ่งยิง ขอคิวหน่อยครับสักคิว
เมื่อกี้เสียงระวังนะครับอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ออกเลยครับได้ครับ
ลุง ลุงด้วย
โอเคครับ
โอ้
ครับโอ้โห
ยไม่นะหลาน เฮ้ยลุงจะตายแล้ว
ต้องอยู่ที่เพื่อนแล้วครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนชุบสิ
อ๋อเพื่อนน่าจะตายแล้วโอ้โห
โอ้โห
เพื่อนดึงเกมกลับมาชนะได้ยังไงครับโอ้โหต้องขอบคุณเพื่อนมากเลยครับผมนี่เพื่อนเชือดให้ดูครับผม
เพื่อนโอ้โหยาม
โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ้ยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกด แชร์และกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ
อย่าลืมดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ
อย่าลืมดื่มนมเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ